สวัสดีครับพบกับผมนะครับทิดอึ่งดำดีเศรษฐีนาคราชนะครับวันนี้ทิดอึ่งจะพามาเที่ยวชมทุ่งนาสวยๆนะครับน้ำดีดินดีว่างั้นเถอะนะครับอยู่ที่ตำบลหนองโดนครับอำเภอหนองโดนจังหวัดสระบุรีนะครับเนื้อที่14ไร่2งาน48ตารางวาอันนี้ผมให้ดูบรรยากาศนะครับโดยรอบก็จะเป็นทุ่งนาซะส่วนใหญ่นะครับทุ่งนาแล้วก็ ห่างจากชุมชนนะครับประมาณ2กิโล ประมาณ200เมตรนะครับ ห่างจากตัว อำเภอหนองโดนนะครับที่มีทั้ง อำเภอมีทั้งโรงพยาบาล ตลาดสถานีรถไฟ นะครับประมาณ2กิโลครึ่งนะครับห่างจากตัวอำเภอนะ เดินทางง่ายๆนะครับห่างจาก สระบุรีนะครับ40กิโลนะครับห่างจากดอนเมือง วันนี้นะครับท่านใดที่สนใจนะครับ เดินทางจากดอนเมืองเลยก็ได้นะครับ110กิโลนะครับข้อดีมีข้อเสียมีนะข้อเสียคือถนนนะครับถนนที่ผมยืนเนี่ยเป็นถนนลูกรังนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับทางอบต.ทางเขาได้เตรียมนะครับเตรียมจะเทเป็นลูกรังนะครับ เดี๋ยวต้องขออภัยครับรถมาพอดีเลยนะครับ นะครับ นะครับห่างจาก เขาเรียกอะไรหมู่บ้านชุมชนเนี่ย ประมาณ200กว่าเมตร นะครับ ถนนนะครับถนนจะเป็นลูกรังนะครับ ก็ สภาพมันก็อาจจะทรุดโทรมบ้างนะครับเพราะว่าฝนมันได้ตกมาหลายวันแล้วแต่มันก็จะอาจจะเป็นหลุมเป็นบ่อบ้างนะครับแต่ผมว่าไม่ใช่ปัญหา นะครับ แปลงนี้ นะครับ14ไร่2งาน48ตารางวาเนี่ยนะครับ ท่านสามารถปลูกที่พักอาศัยได้ทำเกษตรพอเพียงนะครับโคกหนองนาอะไรประมาณนี้นะครับหรือจะทำธุรกิจของท่านนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อขอชมกันเข้ามานะครับ ราคาไร่ละ 1.9 แสนนะครับหรือ 190,000 บาทนะครับ ราคาต่อไร่นะ 190,000 บาท14ไร่2งาน48ท่านลองคูณดูนะครับหักโอนนี่นะครับ ค่ารังวัดนี่อยู่กับเจ้าของหมดเลยนะครับคือท่านเตรียมมานะครับจำนวนเงินนั้นนะครับราคาไร่ละ 190,000 บาท นะครับ นะครับไม่ให้การเสียเวลานะครับเดี๋ยวท่านจะ บอกไอ้ทิศอึ่งนี่มันพูดอะไรแล้วกันนักหนานะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมข้างในนะครับว่า พื้นที่มันเป็นอย่างไรนะครับน้ำดีไหมดินดีไหมนะครับ นะครับไปชมกับผมข้างในเลยดีกว่านะครับ นะครับก่อนที่จะเข้าไปชมทางด้านในนี่ผมให้ชมก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นวิวภูเขาใช่ไหมนี่อันนี้จังหวัดลพบุรีนะวิวภูเขาในจังหวัดลพบุรีนะครับห่างจากตัวจังหวัดลพบุรีนะแค่20กิโลนะครับนี่ ละแวก เพื่อนบ้านเรานะครับทำนากันส่วนใหญ่เลยนะครับละแวกนี้นะครับ นี่ ถนนนะครับที่ผมบอกไว้เนี่ยเป็นถนนลูกรังนะครับตอนนี้ทางอบต.ทางเทศบาลนะครับเตรียม ขยายนะครับขยายปรับเป็นถนนคอนกรีตนะครับแต่คงจะ คงอีกหลายหลายเดือนอยู่นะครับ เพราะว่าตอนนี้ อย่างว่าเนาะเศรษฐกิจด้วยนะครับแล้วก็ทางการเมืองด้วยนะก็ปล่อยเขาไปนะครับ เราอย่าพูดถึงเขาเลยนะครับ เรามาชมที่สวยๆกันดีกว่า นะครับ เนี่ย ห่างจากหมู่บ้านออกมาครับประมาณ200กว่าเมตรนะครับ ที่มีทิวไม้นะฮะเป็นบ้านนะครับทิวไม้เนี่ยเป็นบ้านนะครับแล้วก็เป็นถนนลูกรังเข้ามาที่ผมบอกว่ามันอาจจะชำรุดมากเนี่ยเห็นไหมมันมีแอ่งน้ำเนี่ย นะครับดูนิ้วผมเนี่ยโอ้โห อย่างก็รำเทียน <laughs> นี่ครับที่ผมอยากเชิญชวนท่านมาชมนะครับ แหล่งน้ำเห็นไหม เป็นลำรางสาธารณะนะครับ น้ำเต็มเลยนะครับ เนี่ย น้ำดีดินดีนะครับดินออกเป็นดินดำนะครับที่นี่นะครับปลูกอะไรก็งามนี่ เป็นแปลงนี้นะครับ14ไร่2งาน48ตารางวานะครับ ดูอันนี้เขาปล่อยน้ำเข้านานะครับเพื่อจะทำการ ใส่ปุ๋ยบำรุงต้น อันนี้ไม่ใช่ของเรานะ เขตนี้ไม่ใช่ของเราเนี่ยดูน้ำ ฟังเสียงน้ำไหลดิ ใสทีเดียว นะครับเอาน้ำวัก ล้างหน้าได้เลยตอนนี้นะเย็นสบายนะครับ เนี่ย ด้านลึกเข้าไปนะครับด้านลึกเข้าไปนี่ฟืบเลยประมาณ200เมตร นะครับ แล้วก็เป็นบ้าน นะครับก่อนจะถึงที่เรานะครับประมาณ200เมตรเหมือนกันนะครับทางด้านท้ายนะครับ ด้านนี้นะครับด้านนี้ ประมาณ120เมตรนะครับด้านกว้างติดถนนนะประมาณ120เมตรนะครับเนี่ยเขาเรียก2กระทงอันนี้1แล้วก็ไปอีก1นะครับเป็น2กระทง นะครับรายละเอียดเดี๋ยวไปชมด้วยกันนะครับกับทิศดึงดำดีเศรษฐีนคราชนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อขอชมพื้นที่กันเข้ามานะครับติดต่อล่วงหน้าสัก1วันนะครับเราจะได้เตรียมนะครับเจ้าหน้าที่ไว้คอยต้อนรับท่านนะครับ เตรียม บอกกับเจ้าของพื้นที่นะครับ ว่าจะมีท่านผู้ชมสนใจจะเข้ามาชมนะครับ เผื่อว่าท่านจะมาพูดคุยมาต่อรองราคากับทางเจ้าของพื้นที่นะครับ ติดต่อล่วงหน้าสัก1วันนะครับเราจะได้เตรียมนะครับ ข้อมูลไว้ให้ท่านนะครับรายละเอียด นะครับ เนี่ยดูนะครับดูสภาพ ดินดีมากนะครับ ตอนนี้ก็หลายๆพื้นที่นะครับ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์นะครับ หลังจากมันแล้งมานะครับ ตอนนี้ก็ดีขึ้นเลยนะครับ ฝนตกมาด้วยนะครับช่วยกัน ด้านหน้ามันอาจจะรกๆนะครับเพราะว่าเป็นป่ากฐินนะครับก็ปล่อยแล้งมาเป็นนานกันเนาะเพราะว่าเขาไม่ให้ทำนาไง ทางรัฐบาลเขาประกาศไม่ให้ทำนาก็ ไม่ค่อยมีใครเข้ามาดูแลพื้นที่นะครับก็ปล่อยให้มันรก ตอนนี้ก็เริ่มนะครับเริ่ม เข้ามากัน หลายๆเจ้าแล้วนะครับ มาทำนากัน แล้วก็ด้านนี้นะครับด้านนี้ก็ จะเป็นบ้านอีกเห็นไหม ตอนนี้มันอาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับแล้วก็เป็นวิวภูเขา นะครับภูเขา อำเภอพระพุทธบาท นะครับ ไปนะครับไปชมกัน เรื่อยๆเลยนะครับ อากาศดีมากวันนี้แดดออกแต่เช้าเลยนะครับ มาเมื่อคืนนี้ก็ ฝนฟ้าก็ ไม่ตกนะแต่ว่ามันครึ้มแล้วก็ มันมีอะไรเรียกอะไรฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บแป๊บใส่หมวกแก๊ปไม่ใช่อย่างนั้น <laughs> ฟ้าแลบบ้างนะครับเป็นบางจุดนะครับแต่ไม่ฝนไม่ตก เป็นแบบละอองละออง มันอาจจะตกที่อื่นนะครับ นี่ยังไม่สุดนะครับยังไม่สุด100นะครับยังไม่สุด120 เมตรนะครับนี่ อันนี้1กระทงนะครับนี่แล้วก็ไปอีก1กระทงนะครับเขาเรียกสองนาสองผืนนะครับแต่โฉนด เป็นโฉนด ผืนเดียวนะ14 ไร่ 2 งาน48 ตารางวาเนี่ยโฉนดแผ่นเดียวเลยนะครับ ที่เขาทำนาแบบสองล็อกอย่างนี้คือ เวลาเราไม่ได้ใช้น้ำนะครับเราก็สามารถ เอาไปใส่อีกอันหนึ่งได้ นะครับ เดี๋ยวผมจะเดิน คันกลางได้ไหมเนี่ย ท่านจะได้เห็น ทั่วๆเลยเนาะ นะครับ ไปชมด้วยกันนะครับ พื้นที่นี้นะครับ ท่านไม่ต้องกลัวน้ำจะท่วมเลยนะครับเพราะว่ามันสูงกว่าระดับน้ำนะครับ ประมาณ8 เมตร สูงกว่าระดับน้ำทะเลนะประมาณ8 เมตร นี่ผมให้ชมนะครับ ลำรางสาธารณะนะครับ ห่างจากตัวเมืองตัวอำเภอนะครับตัวอำเภอหนองโดนครับ2 กิโลครึ่งเองนะครับ2 กิโลครึ่ง ไม่ว่าจะเป็น โรงพยาบาลนะครับสถานีตำรวจ โอ้เยอะแยะนะครับ สะดวกสบายนะครับการใช้ การซื้อของจับจ่ายใช้สอยที่นั่นได้เลยนะครับ หรือท่านต้องการติดต่อนะครับติดต่อทำเกี่ยวกับเอกสารนะครับไม่ว่าจะเป็น ทำบัตรประชาชนอะไรเงี้ยนะครับ อำเภอก็อยู่นะครับประมาณ2 กิโลครึ่งนะครับอยู่ ในตัวนั้นเลยนะครับ นี่ อย่างที่ผมบอกไว้นะครับ ถนนเป็นถนนลูกรังนะครับเนี่ย น้ำดีดินดีนะครับ <coughs> ต้องขออภัยนะครับ เสียงแหบแห้งไปหน่อยนะครับ <laughs> แหมเป็นพระเอกลิเกเลยเนาะ ทำการแสดงหลายที่ นะครับนี่ ให้ชมนะครับ14 ไร่ 2 งาน 48 ตารางวานะครับราคาขายไร่ละนะครับ 190,000 บาทนะครับ 190,000 บาทท่านลองคูณดูนะครับลองบวกลองคูณดู ว่าราคาเท่าไหร่ ไม่ถึง2 ล้าน 8ด้วย ยกแปลงเลยนะ ไม่ถึง2 ล้าน 8นะ เหมาะทีเดียวนะครับ ปลูกที่พักอาศัยก็ได้นะครับ เพียงแต่ท่านขยายเขตเข้ามานะครับประมาณสัก200 เมตร อาจจะกว่านิดหน่อยนะครับ ขยายมาทางเดินมาริมทางแล้วก็ต่อจากบ้านนี้มาได้เลยนะครับไฟฟ้าประปานะครับอยู่สุดแค่ตรง บ้าน คุณป้าเนี่ยนะครับหลังใหญ่มากนะครับ ตอนนี้หลายๆที่นะครับหลายๆพื้นที่เลยนะครับ ก็มีคนในเมืองนะครับออกมาอยู่โซนนอกๆกัน เยอะแล้วนะครับเพราะว่า หนึ่งนะครับผมบอกเลยนะครับได้รับอากาศบริสุทธิ์นะครับ แล้วก็ไม่วุ่นวายนะครับ แปลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแปลงนะที่ทางทีมงานบอยเศรษฐีนคราชนะครับ ได้นำนะครับวันนี้ก็ได้นำสู่สายตาท่านผู้ชม นะครับทีมงานบอยเศรษฐีนคราชขอขอบพระคุณนะครับทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามนะครับช่องบอยเศรษฐีนคราชนะครับแล้วก็เข้ามาจับจองเป็นเจ้าของกันหลายๆแปลงเลยนะครับต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะครับ ก็ท่านใดนะครับ ที่ชมนะครับแล้วก็กดแชร์นะครับ กดถูกใจกดแชร์นะครับกดคอมเมนต์กันเข้ามานะครับขอขอบพระคุณนะครับขอให้ท่านได้รวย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 เลยนะครับ ท่านใดชมแล้วไม่ได้กดแชร์กดไลค์นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็ขอให้ท่านรวยเหมือนกัน นะครับ ให้กิจการงานทุกด้านก้าวหน้าเลยนะครับ ครับเดินมาสิ้นสุดแล้วนะครับ120 เมตร เอาเรื่องเหมือนกัน <laughs> นะครับนี่ ท่านใดสนใจนะครับเข้ามาจับจองเป็นเจ้าของทีมงานบอยเศรษฐีนคราชจะต้องทำการรังวัดก่อนนะครับเพราะว่าหลักเขตมันอาจจะอยู่หลายปีแล้วนะครับมันอยู่ใต้ดินเนี่ย เจ้าของพื้นที่บอกอยู่ประมาณนี้นี่ นะครับ ก็ต้องมาขุดหาหลักเขตหลักหมุดกันนะครับ แล้วก็รังวัดเพื่อตรวจสอบนะครับความถูกต้องของพื้นที่นะครับ หลายๆท่านบอกโอ้ไม่ต้องลัก ไม่ต้องวัดลักยังไงก็ตรงนะครับไม่ได้นะครับบางทีหลักเขตมันอาจจะ ชำรุดทรุดโทรมหรืออาจจะคลาดเคลื่อนไป เซนสองเซนเนี้ยมันก็ ไม่ตรงแล้วนะครับเราก็ต้อง ให้ช่างรังวัดจากสำนักงานที่ดินนะครับเข้ามาตรวจสอบแล้วก็ทำการรังวัดให้นะครับ ท่านจะได้ เขาเรียกอะไรสบายใจนะครับทั้งสองฝ่ายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ซื้อและก็ผู้ขายนะครับ เขาตัดแต่งตัดต้นไม้นะครับต้นอะไรเนี่ยต้นตะขบ ตัดออกไปแล้วนะครับโล่งเลยนะครับนี่ ด้านในพื้นที่เราก็ยังไปลำรางครับอันนี้คือลำรางที่เราไว้นะครับผันน้ำในการทำการเกษตรของเราเองนะครับเนี่ย นะครับนู้นนะครับปุ่มไม้ที่ผมจอดรถไว้ตรงนู้นนะครับ จะมีเพิงเล็กๆหนึ่งหลังด้วย ไว้นั่งสบายๆนะครับ ไปเดี๋ยวเดินไปถึง200 เมตรเลยนะครับทางด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายก็จะเป็นลำรางอีกหนึ่งเส้นนะครับ ลำรางเขาเรียก รางทิ้ง ด้านหน้าเมื่อสักครู่นี้ก็จะเป็น รางส่งนะครับลำรางส่งน้ำมา ส่งน้ำเข้ามาในพื้นที่การเกษตรกันแล้วครับแล้วก็ ระบายออกทางด้านท้ายนะครับนี่ ไม่ใช่น้ำเสียนะ คือน้ำที่เราไม่ต้องการที่จะใช้อะนะครับแล้วก็ระบายออกไปนะครับเผื่อคนอื่นนะครับท่านอื่น ต้องการใช้น้ำก็เอาน้ำจาก ลำรางนั้นนะครับเอาไปใช้ได้เลย นะครับ ดูพื้นที่ข้างๆนะ นี่เขาหว่านข้าวไว้ก่อนนะครับเริ่มออกรวงแล้ว นะครับเขียวสจีสวยงามมาก นกบินเต็มเลย นะครับ เนี่ยของที่ พื้นที่ที่ผมทำการถ่ายทำอยู่ตรงนี้ก็ ข้าวน่าจะอยู่ประมาณ เกือบเดือนนะครับ เพราะว่าน้ำเพิ่งมาก็เพิ่งจะเริ่มทำนะครับก็ สูงประมาณ1 คืบแล้ว นะครับต้นข้าวนะครับ ข้าวนี้ก็มีอายุประมาณ3 เดือนนะครับเก็บเกี่ยวได้นะครับ ถ้าท่านใดมาจับจอง นะครับ ก็ทางเจ้าของพื้นที่ก็ขอเก็บเกี่ยวแปลง ชุดนี้ก่อนนะครับ นะครับเราก็ไม่ว่ากันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าลงทุนไปแล้วนะครับ ก็ นะครับอย่าให้มันเสียนะครับอย่าให้เสียเปล่านะครับ บางท่านบอกว่าเอ๊ะ ถ้าไปจับจองแล้วเนี่ย ทำไม่เป็นเนี่ยทำนาไม่เป็น กั้นขุดร่องนะครับขุดร่องขุดสระ ไว้เลี้ยงปลาขุดร่องทำเป็นร่องสวน ก็ได้เหมือนกันนะครับ ตอนนี้นะครับเขาเรียกอะไรล่ะ การเรียนรู้นะครับโอ้โหหลายๆช่องเลยนะครับมีว่าจะเป็นการเกษตรไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกิจหลายๆอย่างครับตามแต่ละช่องนี่ มีเพียบเลยนะครับ ดูอย่างช่องบอยเศรษฐีนาคราชเนี่ยนะครับก็สรรสร้างแต่สิ่งดีๆนะครับ บางทีก็ หาเกี่ยวกับ การทำบุญนี่ การทำบุญมาฝากท่านนะครับ เพราะว่าคนไทยเนี่ยเป็น ศาสนาพุทธนะครับส่วนใหญ่นะศาสนาพุทธ ก็ ชอบทำบุญกันนะครับก็ทางทีมงานบอยเศรษฐีนาคราชก็ มีนะครับมี เขาเรียกอะไร เป็นสื่อกลางนะครับเป็นตัวแทนนะครับในการทำบุญกันด้วยนะครับก็เข้าไปชมนะครับว่าจะมีที่ไหนบ้างนะครับ นะครับพูดมากนะครับเดี๋ยวท่านจะเบื่อนะครับนี่ ให้ชมพื้นที่กันดีกว่านะครับ ก็นะครับเนี่ยท่านสามารถขุดสระนะครับขุดร่องสวนครับเพื่อเอาดินไปถมทางด้านหน้านะครับแล้วก็ปลูกที่พักอาศัยได้เลยนะครับ เพราะว่ามันห่างจาก ชุมชนมานะครับประมาณ200 เมตร นะครับ เห็นไหม นะครับยิ่งเดินมายิ่งใกล้ครับบ้านหลังใหญ่นี่ครับไปทุกทีละนะครับ หลังใหญ่ๆนี่เลยนี่ โอ้โหนะครับ ห่างจากที่เราประมาณ200 เมตรเหมือนกันนะครับ ให้ดูนะครับนี่ดู แหล่งน้ำนะครับแหล่งดินนะครับ อุดมสมบูรณ์ขนาดไหนนะครับ นะครับไปชมกันเรื่อยๆนะครับ อย่าไปเครียดนะครับวันนี้ก็นะครับเป็นวันเสาร์นะครับวันหยุดนะครับ ก็ ให้ท่านชมนะครับอยู่ทางบ้านนะครับ ชมแบบเพลินๆนะครับกับทิศอึ่งดำดีนะครับ ก็ทิศอึ่งก็จะนำเสนอนะครับอีกหลายๆแปลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดต่างๆนะครับทิศอึ่งก็ ไปทำการถ่ายทำมานะครับ ก็รอชมกันให้ดีๆนะครับ ว่าท่านชอบนะครับแบบไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นวิวภูเขานะครับ วิว แม่น้ำลำคลองนะครับวิวทุ่งนานะครับวิวสวน โอ้เยอะแยะนะครับ เพียงแต่ท่านติดตามกันให้ดีๆนะครับ ต้องขออภัยนะครับ บางทีมันอาจจะ ภาพมันอาจจะสั่นๆไปบ้างนะครับเพราะว่ามันเดินยากนะครับมันเป็นดิน เขาเรียกอะไรคะนาเขา ไม่ <laughs> ได้ปรับแต่งดีๆนะครับมันเป็นหลุมบ้างบางทีนะครับ ต้องขออภัยเลยนะครับ นะครับเดี๋ยวจะถึง200 เมตรแล้วครับทางด้านท้ายนะครับ ก็ยังไงนะครับผมทิศอึ่งดำดีนะครับขอฝาก นะครับแปลงนี้ไว้ด้วยนะครับ14 ไร่ 2 งาน 48 ตารางวานะครับอยู่ที่ตำบลหนองโดนครับอำเภอหนองโดนจังหวัดสระบุรีนะครับห่างจากสระบุรี 40 กิโลนะครับห่างจากตัวจังหวัดนะ ห่างจากลพบุรีก็ 20 กิโลนะครับเพราะว่าเขตมันจะค่อนมาทางลพบุรีแล้วนะครับเขตนี้ นะครับห่างจากตัวอำเภอนะครับอำเภอหนองโดนนะครับ2 กิโลครึ่งนะครับ หรือท่านจะมาจากกรุงเทพนะครับ ผมให้จับอยู่ที่ดอนเมืองเลยดีกว่านะครับ110 กิโลนะครับ หน้ากว้าง 120 เมตรนะครับ ลึกเข้ามา 200 เมตรอ๋อเป็นพื้นที่ที่สวยอีกหนึ่งแปลงนะครับ ราคาไร่ละ 190,000 บาทนะครับ ไร่ละ 190,000 บาท 14 ไร่ 2 งาน 48 ตารางวานะครับ ไฟฟ้าประปายังไม่ถึงนะครับ แต่ว่าห่างจากที่เราประมาณ 200 เมตร นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมทิดอึ่งดำดีนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานทุกๆด้านเลยนะครับ ไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับร่ำรวยร่ำรวย นะครับ แล้วคอย พบกับสิ่งดีๆนะครับ กับทิดอึ่ง นะครับ ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ